มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองผัวเมียติดโควิดจากบ่อนไม่สวมแมสโผล่งานปีใหม่กินหมูกระทะ เปิดไทม์ไลน์สองผัวเมียติดโควิด สิบเก้า จากกรุงเทพมหานครไม่สวมแมสโผล่งานปีใหม่ กินหมูกระทะกาญจนบุรี จากกรณีเมื่อวานนี้ สี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยว่า กาญจนบุรีพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มจำนวน สอง ราย ที่ตำบลดอนชะเอม อำเภอท่ามะกา มาจากบ่อนในกรุงเทพมหานคร รวมตอนนี้ในจังหวัดมีผู้ติดเพิ่มรวมเป็น สี่ ราย วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสาม ทำงานในสถานที่เล่นพนันย่านปิ่นเกล้า กทม วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา เดินทางกลับมาที่บ้าน ตำบลดอนชะเอม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยรถยนต์ส่วนตัว วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม พักอยู่บ้านจนเวลา สิบเก้า นาฬิกา เดินทางไปดูบ้านที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ระหว่างเดินทางกลับบ้านได้แวะกินหมูกระทะที่ร้าน ในตำบลดอนชะเอมใช้เวลา สอง ชั่วโมง กลับถึงบ้านเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ไปร่วมงานปีใหม่พร้อมลูกสาวสองคนที่ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี กินหมูกระทะกับครอบครัวเพื่อน ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิบสอง คนไม่สวมหน้ากากอนามัย วันที่ หนึ่งถึงสอง มกราคม สองห้าหกสี่ พักผ่อนกับครอบครัวที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี วันที่ สาม มกราคม สองห้าหกสี่ เวลา แปด นาฬิกา เดินทางไปงานฟ้อนผีตำบลดอนชะเอม และกลับบ้านพักผ่อน โดยเริ่มมีอาการได้รับกลิ่นลดลง วันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกสี่ เข้ารับการตรวจหาโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลมกาลักษ์ พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมกาลักษ์ ทั้งนี้รวมผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งสิ้น สิบแปด ราย ได้แก่พื้นที่กาญจนบุรี สี่ ราย ราชบุรี สิบสาม ราย และกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ